ห้ามกินน้ำนะครับจนกว่าจะกินหมดแล้วก็นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับถึงจะกินน้ำได้แต่ถ้าใครกินน้ำก่อนแพ้ต้องกินน้ำมะนาวนะครับ นี่
อืม พอ
นี่ครับใครแพ้ต้องกินน้ำมะนาวนะครับคลิปนี้อาจมีเนื้อหารุนแรงสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมช่องตาต้า ชาแนลนะครับ วันนี้
วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปกินมาม่ามาเลเซียนะคะ มาม่าที่เผ็ดที่สุดนะคะ นี่เลยค่ะ
จะมาแข่งกินนะครับผม
วันนี้เราจะไม่ได้มากินธรรมดานะคะ เราจะมาแข่งกินกันค่ะ ถ้าคนไหนแพ้จะต้องโดนทำโทษนะคะ
ก็กินเสร็จแล้วก็นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับห้ามกินน้ำนะครับจนกว่าจะกินหมดแล้วก็นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับถึงจะกินน้ำได้แต่ถ้าใครกินน้ำก่อนแพ้ต้องกินน้ำมะนาวนะครับ นี่
อืม พอ
นี่ครับใครแพ้ต้องกินน้ำมะนาวนะครับเอายังพร้อมยัง
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
ครับ มันต้องผสมให้ถ้วยไหมหรือผสมนี่ก็ได้
ผสมนี่ก็ได้ แบ่งไปดิ ได้ไหม
เฮ้ยแบ่งไม่ได้
อืม
โห
ใส่ครึ่งซองได้ไหม
ไม่ได้โอ้โห
ฉีก เรากินมาม่าก่อน แล้วค่อยใส่พริกทีหลัง
ไม่ได้ต้องใส่เลยนี่นะครับ
นี่นะคะ
เผ็ด เผ็ดระดับไหนนะ
ยังไง ระดับล้าน
ระดับล้านมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
นี่นะคะ
ของจริงหรือเปล่าก็อยากเจอเหมือนกันนะครับ
เห็นเขาบอกว่าเผ็ดมากเลยนะคะ
แกเนี่ยต้องกินให้หมดนะกินให้หมดแล้วนับหนึ่งถึงยี่สิบถือว่าชนะ
ไหนนี่ไงมันมีที่ฉีกไง อืม
แต่ถ้าแพ้ทั้งคู่ก็ต้องกินน้ำทั้งคู่นะเอ้ไหนมาเอาซองมาดูก่อน่
จะไหวไหมเนี่ย นี หมดแล้ว
ไหนรีดหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ
สีน่ากลัวมากเลยค่ะ
อืม โห แค่กินแม่งก็ สุดยอดครับ แดงๆนะ
ดูสีค่ะ อือหือ
เอายัง พร้อมยัง กินหมดแล้วต้องนับหนึ่งถึงยี่สิบนะ
สีน่ากลัวมากเลยค่ะ ถ้ากินไม่หมดนะ
ก็แพ้ไง กินน้ำมะนาว
<laughs>
เอาแล้วนะครับ
เริ่มค่ะ กินนมได้ไหม ไม่กินน้ำแต่กินนม
คำเดียวรู้เรื่องนะครับ โอ้โห แล้วเริ่มออกอะ เราเดี๋ยวไปกินพักดีกว่าไหม
อืม ไม่ไหว โอ้เผ็ด อือหือ อือหือ
เอ้ย กินพักเยอะเกินไปแล้ว
อือหือ ไม่ไหวยอม
Okay. Yeah.
เอากินต่อยหมดอะ
อืม ไม่ไหว ยอมค่ะ
รวมเนี่ย หนึ่ง
ไม่ไหวค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า
เดี๋ยวช่วยกินก่อน <laughs> เดี๋ยว
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบทำได้กี่เนี่ย
ช่วยกินก่อน
มีซีติ่มไม่ไหวรอได้
อืม อือหือ กินน้ำยิ่งแต่เผ็ด
ตอนกินไม่เท่าไหร่นะ
โอ้โห
กินหมด ไม่ แสบคอ เผ็ดตามมาทีหลังไง
อย่าพึ่ง คนชนะต้องช่วยคนแพ้กินด้วย
Nope.
ไม่ไหวค่ะ
ตาแตกอะ ตาไหลจริงๆอะ
แค่นี้เนาะปิดคลิปไปเนาะ
กินน้ำมะนาวก่อน
<laughs>
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้กินเขาว่าแพ้แล้ว
ยิ่งกินเย็นเหมือนยิ่งเผ็ดอะ
เหลือโคตรเยอะเลย
กินได้สามคำ
บอกแล้วของแท้ อืม
เผ็ดมากค่ะแสบริมฝีปาก
ของแท้ แสบลำคอเลย เอาติดไปยัง
อย่ากินหมดนะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยกินนะ น้ำมะนาว กั้นใจเอาเลย
อ้าวเผ็ดก็เผ็ด นิดนึงนะ
เอาให้ดังอึกอะ
อือหือ เผ็ดไม่พอยังเปรี้ยวอีกนะคะ อือหือ
ยอมแล้วใช่ไหม
ไม่ไหว
จบคลิปดีกว่า
กิน ตาบอกจะช่วยกิน
เราเขาชนะแล้วไง
อ๋อ ก็ได้ แล้วอันนี้อ่ะ
เดี๋ยว ไม่ไหววะ
ไม่ไหวค่ะ
เอาปิดคลิปก่อน
ขอ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของพวกเราด้วยนะคะ คุณไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็รอมาชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ